อ่อนซ้อนเดี อ่อนซ้อนดินอ่อนซ้อนยาอ่อนซ้อนนาอ่อนซ้อนในอ่อนซ้อนไก่ผู้โจรสดกินน้ำอยู่ยังเปีย นะ สดบ่เหี่ยวดีดีอ่อนซ้อนนี้อ่อนซ้อนลายอ่อนซ้อนในอ่อนซ้อนงาคาสดไก่กันยืนนะโอ้ว่าเงินในเงินเพียงแต่แค่สมมุติใส่ไผมีเงินสดหนาใหญ่บ่มีเงินสดทุกให้ปานเป็นไข่ที่ขาดยา ทุกอยู่ใต้ลุ่มฟ้าพุทโธอาจเพิ่นขันไข่ทุกอยู่ในโลกไก่บ่ทอเทียมดอกพอดี นะ เออนั่นคือการเป็นหนี้โพดว่าทุกจังเต็มที่สดทุกลุ่นทุกลื่นต่อให้ทุกจังเงินเดินก็บ่ทุกต่ออันนี้ย้อนเป็นหนี้ผู้เพิ่นรวย นะบ่ว่าเตฝาดกล้วยแถมพอด้วยบักกูดีบย้ำไปไปยืมหน้าทอเทียมกับเทียมน้อยนะน้อยก็เหมือนสีนาบัดเวลาเจ้านี่ได้ดอกและต้นจากโจใส่เหลือบ่เห็นปองทางสดข้างโอ